ข้างในก็จะเป็นเนื้อกล้วยแบบนี้เลยนะคะ หอมมาก น่ากินมากเลย สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับกล้วยจี่สูตรทำง่ายไม่ใส่แป้งค่ะเพื่อนๆ เมนูขนมของว่างทานเล่น ใส่ข้าวโอ๊ตแทนค่ะเพื่อนๆ หน้าตาดีแบบนี้ขั้นตอนง่ายๆ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ กล้วยจี่ที่เจ๊ปานจะทำนะคะ เจ๊ปานได้มาจากกล้วยที่เจ๊ปานเนี่ยเก็บแบบเอาไปแช่ในช่องฟรีซ เปลือกเขาก็จะดำแบบนี้ค่ะ แต่ข้างในเนี่ยสุกเอาไว้สำหรับทำขนมได้อร่อยเลยค่ะเพื่อนๆ เจ๊ปานมีจะเอามาทำขนม2ลูกนะคะ ทำแบบทานเองไม่มากนะคะ เราก็จะเตรียมเนื้อกล้วยก่อน อันนี้แช่ช่องฟรีซ พอมันเย็นแล้วเราก็เอามาทำขนมได้ มันก็จะนิ่มแล้วนะคะ ใส่ลงไปในถ้วยปรุงเลยค่ะ ตามด้วยข้าวโอ๊ตนะคะ เจ๊ปานใช้ข้าวโอ๊ตแทนแป้ง ใส่ข้าวโอ๊ต กะทิ น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลมะพร้าวไม่ใส่ก็ได้นะคะ เพราะว่ากล้วยก็หวานอยู่แล้ว ถ้าไม่มีน้ำตาลมะพร้าวใส่น้ำตาลทรายก็ได้ค่ะ เกลือป่นเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วก็ยีกล้วยให้เละเลยค่ะ ให้เข้าเนื้อกับเครื่องปรุงทั้งหมดเลยนะคะ แป้งแล้วก็กล้วยเครื่องปรุงต่างๆ เข้าเนื้อกันดีแบบนี้แล้ว เป็นใช้ได้แล้วค่ะ แล้วเราก็ตั้งกระทะไฟอ่อนๆนะคะ ใช้ช้อนตักกล้วยจี่ของเรา แป้งกล้วยจี่ของเรา แล้วก็ค่อยๆหยอดลงไปในกระทะแบบนี้ค่ะ ปริมาณหรือขนาดแล้วแต่พอใจเลยนะคะ ควรจะเป็นกระทะเทฟลอนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าจะได้ทำให้เป็นทรงสวยแล้วก็ไม่ติดกระทะด้วยค่ะ แล้วก็โรยงาดำ เพิ่มสีสันและก็ความสวยงาม งาขาว ความอร่อยด้วยนะคะ กล้วยด้านล่างเริ่มสุก เราก็จะกลับด้านเลยนะคะ ทำอย่างเบามือค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ากล้วยเรานิ่มแล้วก็ไม่ได้ใส่แป้งนะคะ กลับด้านไปมาจนกว่ากล้วยจี่จะสุกทั่วทั้งสองฝั่งนะคะ ตอนนี้น่ากินมาก หอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ สูตรทำง่ายไม่มีแป้ง สุกเรียบร้อยแล้ว ก็เอาขึ้นได้เลยนะคะ ทำต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าแป้งจะหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ น่ากินมากเลย โอ้โห 2 ลูกเองนะคะ กล้วยที่เจ๊ปานใช้ได้เต็มจานเลยค่ะ กำลังร้อนๆเลย ข้างในก็จะเป็นเนื้อกล้วยแบบนี้เลยนะคะ หอมมาก น่ากินมากเลย เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ หวานธรรมชาติ ได้เนื้อกล้วยอร่อยมากๆ หอมงา ชิ้นเดียวไม่พอเลยค่ะเพื่อนๆ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เมนูขนมไทยทำง่ายจากกล้วยสุกมากๆ กล้วยงอมเลย ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ